ดีครับผมมิกนะครับจากช่อง DTCH นะครับกับเกม One Punch Man The Strongest Server Japan ครับกับเซิร์ฟเวอร์ 181 ครับกับวันที่ 6 นะครับแต่ว่าคลิปนี้ผมก็จะพูดถึงวันที่ 5 ด้วยนะพอดีเมื่อวานผม ยังไงขออภัยด้วยนะพอดีเมื่อวานมันติดธุระจริงๆเลยไม่สามารถทำการอัดคลิปได้นะก็คือ วันที่ 5 วันที่ 6 เนี่ยมันจะแตกต่างกันไปมากครับก็คือใครอยากดูแบบพลังรวมต่างๆของผมเนี่ยประมาณ 100,000 130,000 นิดๆมั้งถ้าจะไม่เปลี่ยนก็ลองมาดูในชุมชนผมได้นะพอดีมันอัปเดตแค่ตารางอันดับ top เซิร์ฟนะครับว่าผมอยู่อันดับที่เท่าไหร่เนาะก็วันนี้ก็มาอัปเดตคร่าวๆประมาณเอาเป็นวันที่ 6 เลยแล้วกันแต่ผมจะเขียนชื่อคลิปว่าเป็น 56 แล้วกันนะครับเนาะ ประมาณนี้เนาะ ก็คือเลเวลวันนี้ผมสุดอยู่ที่ 43 นะก็ ยังเป็น ID ที่ผมยังฝากคุณเอิร์ธให้ฝากเล่นอยู่นะพอดีแบบมันตื่นสายมากช่วงนี้ผมเลยแบบต้องฝากบ่อยๆแล้วกันขออภัยนะที่แบบต้องแบบอาจจะรบกวนเวลาที่แบบว่าอาจจะว่างอยู่ผมขออภัยจริงๆก็คือแบบผมตื่นสายผมกลัวดันพลังไม่ทันจริงๆผมก็เลยก็ฝากให้เขาฝากดันให้หน่อยค่อยตกประมาณเย็นๆถึงดึกๆเนี่ยผมค่อยมาดันต่อนิดนึงแล้วกันเนาะครับ เรามาอัปเดตกันนะเนาะ อันดับนะครับอยู่อันดับที่ 24 นะครับมาพลังปัจจุบันอยู่ที่ 143,771 นะครับเนาะอันดับ top 1คุณลุงนะฮะอยู่อันดับโอ้ไม่ใช่อันดับสินั่นเรียกว่าพลังเกือบจะ 200,000 แล้วนะครับนะ มันไม่สามารถดูของได้ปกติเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นมันเป็นอย่างนี้แล้วนะครับเนาะ คุณลุงนะครับ ก็ปกติถ้า top เซิร์ฟก็ราวๆประมาณนี้เนาะ พันดาครับเนาะ33ไม่มีอะไรตัวละครสุดแก่งน่าจะเป็นปู่บอมอันนี้ปู่บอมเปล่าวะหรือว่ายังเป็น โอเคเราเป็นปู่บอมอยู่นะครับเนาะ60 นะครับ 30,508 นะครับคิวครับอยู่อันดับ1นะครับเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไล่จากซ้ายไปขวาแล้วกันนะครับเนาะไปที่ House มาก่อนนะครับ โดยปกติผมก็จะบอกละเอียดทุกครั้งครับในการทำ quest ต่างๆใน Day 1ต่างๆคือ 1 เข้าปาร์ตี้นะครับเพื่อรับเอาพลังงานฟรีก็หรือจะเป็นพวกอะไรต่างๆพวกประมาณนี้เนาะส่วนใหญ่มันจะได้พลังงานฟรีมันจะแตกต่างจากเซิร์ฟเวอร์บ้านเราหรือว่าเซิร์ฟเวอร์จีนยอดตามหลักเซิร์ฟเวอร์แม่ก็คือมันจะได้เพจใช่ไหมครับเนาะอันนี้ก็ไม่ได้เป็นอะไรก็ได้พลังงานมาผมก็โอเคแล้วได้ EXP ด้วยเนาะ ตัว figure นะครับเนาะก็มาปลดถึง ช่องที่3นะครับเนาะผมก็ยังไม่ได้ปลดตัวละคร SR มากเท่าไหร่ผมคิดว่า เอาอัพแค่ตัวละครเพชร rate R กับตัว N ก็พอ N ก็พอนะครับเนาะ พวก SR เนี่ยผมแนะนำว่าจะอัพแค่3ดาวเฉพาะตัวละครนี้ไม่จำเป็นไว้ก่อนแบบช่วงเริ่มต้นแรกๆนะครับเนาะเพื่อแบบดันพลังด้วยกันนะครับแต่ว่าถ้าใครแบบมีเหลือจริงๆผมมีเหลือจริงๆนะครับพอไป ก็แนะนำว่าก็ปั้นๆไปเถอะครับจริงคือถ้าเรารีบย้ายพลังงานจริงๆย้ายพลังของ ID เราเนี่ยผมว่าก็คุ้มนะจริงมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรหรอกแต่ว่า ผมในมุมมองของว่าบางตัวละครมันก็จำเป็นแบบใช้งานจริงเพื่อบางครั้งเราอัพมาก็อาจจะดูเสียดายแต่ว่าถ้าเราเป็นเน้นตัวละครที่แบบมันใช้งานจริงๆอย่างพวก Golden Boy อย่างผมเนี่ยโอเคปั้น5ดาวไงก็คุ้มอยู่แล้วครับเนาะ ส่วนนี้ครับอยู่อันดับที่12เนาะก็แบบเค12ละ มีอะไรไหมอันนี้น่าจะไม่มีอะไรเพราะว่าเลเวลยังไม่ถึงมันยังไม่สามารถปลดพวกห้องวิจัยอะไรต่างๆแล้วตรงนี้ผมขออภัยผมจำชื่อภาษาไทยไม่ได้แล้วเนาะ พวกกิลอะไรต่างๆก็คงไม่ได้อัปเดตอะไรนะเพราะว่าผมคิดว่าทุกคนน่าจะทำแบบกิลครบอะไรหมดแล้วเนาะ อันนี้ก็ไม่รู้จะอัปเดตยังไงเนี่ยแต่ว่าอันนี้หนึ่งนะฟาร์มไปหน่อย <laughs> พอดีอันนี้มารีวันพอดีนะไม่ใช่รีวันหรอกเขาเรียกว่าไงดีอะ มันรีรอบพอดีละอันนี้ไม่ผ่านหรอ น่าจะ damage ไม่เพียงพอเอาจริงตามจริงไปใส่ของให้โซนิกนิดนึงก็ได้นะตีธรรมดาให้มันแบบว่า แรงๆหน่อยอะ ลองดูดิ น่าจะขยับมานิดนึงแล้วมั้ง โอเค เอาจริงในจุดเงินตรงนี้ผมมองว่าเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเนี่ยมันมีตรงนี้ผมรู้สึกดีมากเลยคือเรื่องของเงินเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันไม่มีคำว่า ขาดอะ <laughs> ถึงเราจะใช้เยอะขนาดไหนมันก็รู้สึกว่ามันเพียงพออะเอาจริง นี่ขนาดแบบปลดหลายๆอันแล้วนะมันก็รู้สึกว่าเพียงพอมากๆเลยนะครับเนาะแล้วก็ลานประลองนิดนึงนะครับเนาะก็ตามจริงดันเพิ่มได้นะมีอยู่3ตัวแต่ผมว่าค่อยเก็บไว้ก่อนแล้วกันเนาะเราไม่ได้รีบมากอยู่อันดับที่98นะครับเนาะ ถ้าเป็นอันดับ top 1ก็เป็นคุณลุงใช่ไหมอ้าวไม่มีชื่อผมไม่มั่นใจว่ามันเป็น bug หรือว่าเขาปีภาษาไทยมันถึง bug นะครับเนาะ แล้วก็อันนี้นะครับเนาะอันจริงคือจริงๆเนี่ยถ้าเราแบบไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะในจุดเนี้ยผมก็แนะนำผมไม่ได้แนะนำหรือว่าไม่ต้องทำนะคือถ้าปกติเซิร์ฟเวอร์จีนยอดเนี่ยมันจะมีเพชรอยู่ใช่ไหม ปกติผมก็จะลงแบบทุกรอบนะคือลงเกิน4อ่ะเอ้ยเกิน6อยู่แล้วแหละครับเนาะเพื่อบางเนี่ยบางครั้งเราก็แพ้ใช่ไหมได้เพชรแต่นี้มันก็ไม่ได้เพชรหรอกแต่ว่าตามจริงถ้าเราติดรอบพวกฝั่งมีฮีโร่กับปีศาจมันก็ดีนะคือได้เพชรจากการที่เราติดรอบ3 2 16 ทีมหรือว่าดับ8ดับ4อะไรก็ว่ากันไปนะครับในจุดนี้ก็ผมว่าก็คุ้มนะถ้าคุณจะลงทุนเล่นเป็นทีมฝ่ายปีศาจหรือว่าฝั่งฮีโร่นะครับเนาะ ส่วนไอ้ตรงนี้ผมก็พูดที่ผมบอกไปว่าเงินมันไม่มันเงินมันก็แบบมันไม่ได้จำเป็นหรอกมันถึงว่าเงินเนี่ยมันก็เพียงพอนะ <laughs> จริงคือมันก็ไม่ได้ขาดอะไรมากเกินไปแต่ว่า คือมันทำให้จุดเนี้ยเวลาเราอัปเดตอัปเกรดอะไรต่างๆเนี่ย มันเพียงพอมากๆคือปกติเวลาเราเล่นเซิร์ฟเวอร์บ้านเซิร์ฟเวอร์ไทยเราต่างๆเนี่ยอันนี้พูดถึงเลยนะคือเวลาอัปเดตอะเงินแม่งจะหมดมากเลย <laughs> เมื่อกี้นั่งอัพไปก็แบบมองเงินตัวเองแม่งก็จะเพียงพอแหละก็นั่งอัพไปแป๊บนึงก็มันก็แบบมันตันแล้วมันถึงว่าตันเนี่ยของพวกเนี้ยคือมันไม่เพียงพอละ <laughs> แต่เงินยังไม่หมดนะปกติคืออัพไปตรงจุดเนี้ยเงินแม่งหมดแล้วอะ โอเคมาถึงจุดนี้นึงอันนี้ไม่ค่อยอะไรมากเนาะ อันนี้ก็เมื่อกี้เพิ่งดันมานิดนึงต่าง9แล้ว คือไปแบบตรงนี้ไม่ไหวแล้วครับเนาะ top 1ก็12แล้วครับก็ไล่เบียดเขามานิดนึงแล้วกัน <laughs> ไม่มากไม่น้อยครับ โอเคเรามาพูดถึงตัวละครแล้วกันนะคือเราพูดถึงคอนเทนต์ในเกมอะไรหมดแล้วเรามาพูดถึงอันนี้นึงกันแหละ เป็นเรื่องของพวกฟาร์มของนิดนึงตามจริงจุดนี้มันก็ไม่มีอะไรต่างกันมากจากเมื่อวันก่อนหรือว่าวันที่4นะครับมากครับเพราะว่าแค่เลเวลเรามากขึ้นแล้วก็สามารถผ่านด่านเนื้อเรื่องต่างๆได้แล้วครับเนาะและบวกกับการพวกฟาร์มตาเนี่ยจริงๆผมก็แนะนำว่าถ้ามันมีเท่าไหร่เราควรฟาร์มให้หมดนะครับเนาะ เพื่อกรณีที่เราจะปั้นตัวละครที่เป็น SR หรือว่าตัวละครที่เป็น SSR เนี่ยที่มันมีมากกว่าประมาณ 2-3 ตัวมากขึ้นไปมันจะใช้ดาวหรือว่าตราเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ ก็คือฟาร์มให้หมดไปครับอย่างน้อยก็ได้ EXP ด้วยครับเนาะวันนี้ก็เป็นบอสราชานะครับเนาะก็37นะครับช่วงนี้ก็คงน่าจะฟาร์มกันเยอะเอาแค่ของฟ้ามาใช้งานก่อนนะอาจจะ drop ของม่วงเลยแต่ของม่วงน่าจะ drop จากอีเวนต์นะครับส่วนใหญ่ ส่วนตัวละครครับทีมจะเป็น meta เหมือนเดิมครับทีม meta ผมเนี่ยเรียกว่าเป็นทีมสายฟรีก็ไม่เกิดสายฟรีแค่เรามีปู่บอมมันก็เลยทำให้ทีมค่อนข้างจะเล่นง่ายขึ้นในเรื่องของต้นเกมครับแต่ late game เนี่ย damage ทีมเราค่อนข้างจะขาดมากๆเลย ซึ่ง ข้อดีของเล่นทีมประมาณนี้คือมันใช้ทรัพยากรในการปั้นตัวละครน้อยเราคือสามารถลงแค่ content หรือว่าบางตัวละครได้แค่2ตัวละครคือเป็นปู่บอมกับอาชูราคาปโตะซึ่งอนาคตจริงๆเนี่ยคือผมอยากได้แค่ ฟูบุกินะครับเนาะ SSR นะครับเนาะคือ แบบไม่ขออะไรมากคือผมอยากได้มันก่อนประมาณครบรอบถ้าผมเล่นเกินจำนวนที่ผมเล่นได้แต่ว่าเราต้องมาลุ้นดวงนะครับว่า มันจะไปสุดที่ประมาณไหนเพราะว่า ไม่เกินอาทิตย์หน้าเนี่ย มันจะเปิดเทอมแล้วไงทุกคนเข้าใจไหมคือผมกลัวไม่มีเวลาเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้ด้วยคือถ้ามันได้ดีครับอย่างน้อยแล้วก็มีแบบมีกำลังใจในการปั้นทีมต่อไปใช่ไหมแต่ถ้ามันไม่ได้เนี่ยผมอาจจะแบบยกเลิกโปรเจกต์181แทนแล้วกันนะครับเนาะ <laughs> ยังไงก็ขอให้มันได้ก่อนแล้วกันนะคือแบบอย่างน้อยก็เปิดตัวไปกับ40 บาทแล้วครับในจุดนี้เนาะโอเคเรามาอธิบายจุด ID เรากันนิดนึงก็คือ damage หลักๆก็คือเป็นบอลทองแล้วก็ตามด้วย combo infinity นะครับเนาะรองมาตัวละครหนึ่งคือเป็นปู่บอมนะปู่บอมก็มี damage นิดนึง <laughs> ก็นิดนึงยังดีมันแทงได้ก็จริงแต่ก็มี damage นิดนึงนะครับ <laughs> ก็คืออย่างที่บอกมันดีตรงที่มันปั้นตัวละครง่ายคือมันปั้นแค่ SSR คือมันใช้ทรัพยากร มันเหมือนว่ามันใช้นิดนึงอ่ะมันก็ไม่ได้มากไม่มากน้อย มากน้อยไม่มากกว่าตัวละคร SSR นะเอาจริงคือแบบว่า ก็เล่นได้เอาง่ายๆครับเนาะแล้วปั้นมาดูถึงตัวละครหรือว่าอุปกรณ์นิดนึง ไอของนี้ผมก็ปั้นนิดนึงก็ได้เพื่อแบบว่าประชดแล้วกันเอาจริง <laughs> เอาให้มัน40พอ
俺は外からここに来たんだ。
ส่วนของม่วงนะครับผมได้เป็นเจ้าอุปกรณ์เป็นโจมตีนะครับอันนี้ผมจำไม่ผิดไม่รู้ว่ามันเป็น damage อะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้แล้วหรืออะไรสักอย่างผมจำไม่ได้นะครับจริงๆ มันเป็นภาษาญี่ปุ่นผมเลยอ่านไม่ออกนะครับ ก็คือเรียน speed ก็คือเป็น Golden Ball เปิดก่อนแหละเอาจริงแค่นี้ไม่มีอะไรหรอก Golden Ball Combo Infinity นะครับแล้วก็เป็นปู่บอบอย่างที่ผมบอกไป แล้วก็มีอะไรไหมก็พูดถึงการซื้อขายวันนี้กันเผื่ออัปเดตนิดนึงว่าซื้อเล่นมาเกือบ7วันแล้วเนี่ยเกือบจะ7ประมาณ6วันแล้วนะครับเข้าถึงวันที่6แล้วไม่รู้ว่าเป็นไงก็หลักๆเนี่ยเริ่มต้นก็คือสักอาทิตย์นึงผมว่าลงทุนเอาแค่เอาเพชรซื้อแต่พลังงานผมว่าก็คุ้มกว่านะคือถ้าเราไม่ได้รีบร้อนที่จะมีเพชรเยอะไปสุ่มแต่ ตั๋วเนี่ยผมแนะนำว่าก็มาซื้อพลังงานแล้ววันเนี่ยซื้อแค่ประมาณวัน100ก็พอแล้วครับเนาะไม่ต้องซื้ออะไรมากหมายถึงว่าอย่างละ100อ่ะอันนี้พลังงานก็100ผมจำไม่ได้ถ้ามาถึง150นี่มันใช้เพชรเท่าไหร่เนาะส่วนก็ประมาณสัก100นึงตีไป200แล้วลงทุนกับ200เพชรแต่เราต้องคำนวณต้นทุนนะครับว่าใน1วันเนี่ยถ้าเราเล่นแบบสายฟรีอ่ะแล้วเราได้เพชรกลับคืนมาเท่าไหร่เนี่ยอันนั้นเราไปหักลบกันเองนะครับเนาะส่วนที่มัน พอมันเหลือจากตรงที่เราได้มาแล้วหักจาก200เนี่ยนั่นคือกำไรของเราแล้วครับเนาะก็คือจะเป็นกำไรเราฟาร์มวนเพชรไปเรื่อยๆอะ ทุกต้นเดือนกับกลางเดือนเราจะได้เอาเพชรจุดนี้ไปซื้อตั๋วดำนะครับ ส่วนการเติมก็ไม่มีอะไรอัปเดตนิดนึงก็ไม่ได้เติมแล้วนะครับเนาะ <laughs> อันนี้ก็รีบไปนิดนึงไม่ได้ของม่วงไม่ได้ของฟ้าอะไรเลย ตัวนี้ผมแนะนำว่าให้ซื้อเป็นให้เน้นซื้อแต่ การอัพดาวครับถึงตัวละครผมจะมีตัวละคร SR เยอะก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้จำเป็นมากเพราะสุดท้าย damage หลักของเราจากอนาคตจริงๆเราจะปั้นตัวละครแค่ SSR แล้วก็ SSR บวกนะครับเนาะ แพ็กเกจอะไรต่างๆไม่ได้ซื้อนะครับ กิจกรรมต่างๆเนี่ยถ้าพูดคร่าวๆเรียนจากเจ้าบาคุซันเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากเท่าไหร่อ่ะคือถ้าไม่ได้คืออย่างน้อยได้ตัวพวกนี้มาเนี่ยมันก็ดีครับเอามาเปิดสุ่มได้ไม่ต้องรีบร้อนอะไรมากเหมาะกับสำหรับคนที่แบบว่าไม่มีคอใช้งานแล้วกันเนาะในจุดนี้บาคุซันผมว่าก็คุ้มนะ ส่วนอีเวนต์หน้ากากหวานเนี่ยคือถ้าตรงหน้ากากหวานมันเป็นอีกตัวละครหนึ่งผมรู้สึกว่ามันเก่งมากๆนะแต่ว่าข้อเสียอย่างหนึ่งคือหนึ่งอ่ะคุณต้องใช้ของปั้นค่อนข้างเยอะอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของดวงในการใช้ skill อ่ะคือมันจะติดมากน้อยไม่ว่า3รอบหรือ5รอบเนี่ยก็ต้องใช้ดวงอ่ะแต่ว่ามันเป็นตัวละครที่ผมรู้สึกว่ามันปั้นง่ายและสนุกดีนะเอาจริง มั้ง <laughs> ส่วนกิจกรรมครบรอบโซนิกเนี่ยผมก็เล่นเรื่อยๆนะจริงไอ้จุดที่ซื้อแนะนำจริงๆอ่ะไอ้บางอย่างผมก็แนะนำว่าไม่ต้องซื้อก็ได้นะอย่างตั๋วเนี่ยถ้าเราไม่ได้รีบร้อนอะไรมากหรือต้องการสุ่มอ่ะผมก็ไม่ได้แบบว่าจะบังคับให้ทุกคนไม่ต้องซื้อนะ แต่ว่าผมไม่ซื้อดีกว่าเกือบ800นี่ผมว่าซื้อพลังงานเกือบได้เป็น ประมาณ 3-4 ถึงประมาณ5วันได้นะเกือบ800เนี่ยจริงๆอาจจะคุ้มกว่าแล้วเราซื้อพลังงานในจุดนี้นะคือมันอัพแค่เลเวลอะครับแต่ตัวหรือว่าพวกซื้อมาตรงจุดนี้ผมว่าอาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่หรอกแล้วแต่ละคนนะครับแต่เปก็ เอาตามหมดนะครับส่วนอันนี้ก็ก้ำกึ่งนะครับคือ สมมติว่า400เพชรเนี่ยคุณซื้อได้การอัพ การ์ดรีเนี่ยผมก็คุ้มนะในกรณีมันฉุกเฉินแบบเราได้ตัวละครที่เป็นแบบมันโอเคทำ damage ทีมได้ก็สามารถรีทิ้งตัวละคร damage เก่าเราได้เนาะผมก็คุ้มนะเอาจริงไม่ได้เสียหายอะไรมากเดี๋ยวค่อยประมาณครบประมาณช่วงประมาณ7วันสุดท้ายเนี่ยผมค่อยตัดสินใจทีนะกันนะครับ อันนี้ก็ตาอันนี้ผมแนะนำว่าต้องซื้อจริงๆช่วง4วันแรกเนี่ยประมาณเนี่ยมันจำเป็นจริงๆครับมีเพชรเท่าไหร่ก็ยัดให้หมดแล้วกันในจุดนี้ อันนี้ก็ไม่ได้ซื้อเพราะว่าฟาร์มเอาได้นะครับ อันนี้ก็เช่นกันฟาร์มเอาที่หลังได้ อันนี้ก็วันแรกก็จัด <laughs> วันแรกก็ต้องจัดอยู่แล้วนะเพื่อดันพลังงานอยู่แล้ว กระเป๋านิดนึงแล้วกันไม่มีอะไรเนาะตัวดาว35ใบต้นทุนแรกผมก็คุ้มนะเอาจริงก็เท่ากับว่าเราแค่ เสียไป7ใบแต่ว่าก็ได้กลับคืนมาก็คุ้มอยู่อะครับตามจริงก็36ใบได้แหละแต่ว่ารอกิจกรรมแจกอีกนิดนึงแล้วกันเดี๋ยวเราก็ค่อยได้แล้วครับ น่าจะได้จากโบรอนนะอ๋อโบรอนไม่มีไม่เคไม่เป็นไร ก็สรุปคร่าวๆก็คงประมาณนี้ครับในสำหรับการเล่นประมาณวันที่5-6กันนะครับเนาะแต่จริงๆเราอัปเดตแค่วันที่6วันเดียวมากกว่านะครับแต่ว่าเราพูดคร่าวๆรวมๆกันนะครับคือมันก็อัปเดตอะไรต่างๆเนี่ยไม่ค่อยแบบว่าแตกต่างกันมากใน1วันนะครับคือเราแค่เน้นทำกิจกรรมตาม quest เนี่ยก็คือ quest ที่มันขึ้นมาในจุดเนี้ย ให้มากที่สุดนะครับ ส่วนคำถามแรกๆที่ผมคิดในใจคนต้องถามคือหาเพชรจากไหนอ่ะผมแนะนำว่าไอ้เพชรในศูนย์เนี่ยคือ เพชรมันอยู่ทุกกิจกรรมที่เราเล่น quest รายวันอ่ะคือถ้าเราทำ quest รายวันครบทุกอย่างนะครับโดยไม่เหลืออะไรเนี่ย คือยังไงมันก็ต้องได้เพชรจากที่เราเล่น quest อยู่แล้วครับเนาะจุดนี้คือยังไงทุกคนก็ได้เพชรอยู่แล้วแน่ๆนะครับเนาะในจุดนี้ถ้าแบบใครจะถามนะครับว่าเพชรหายังไงเนี่ยคือมันก็เหมือนเซิร์ฟเวอร์บ้านเราครับแต่ว่าจะมีแบบบางอีเวนต์จริงๆที่มันแบบจะเอาเพชรออกแทนแล้วกันนะครับเนาะ สำหรับในวันที่6เนี่ยครับใครที่เล่นแล้วเปิดได้ตัวละครอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยว่ามีประสบการณ์อะไรแชร์ต่างๆก็สามารถคอมเมนต์กับผมได้นะครับเนาะแล้วก็อีกจุดหนึ่งผมก็แนะนำว่าณจุดนี้ผมไม่มั่นใจว่าทุกคนเนี่ยจะอัพอะไรก่อนนะคือเฉลี่ยผมจะเฉลี่ยผมจะแบบเฉลี่ยกันแล้วกันนะแต่ถ้าตรงไหนมันสำคัญกว่าก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้แล้วคราวนี้ผมก็ลืมในจุดนี้เรียบร้อยแล้วคืออันนี้ก็แล้วแต่กันนะแต่ผมคิดว่าเฉลี่ยกันก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับเนาะ ก็คลิปก็คงมีประมาณเพียงเท่านี้นะครับเนาะก็อย่าลืมมาคอมเมนต์อย่างสุภาพครับวันนี้ผมก็ไปแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ